209
งวดเมื่อกี้เหรอครับ อันนี้สูตรไหนครับแม่ครับ
แม่น สูตรใหม่เนี่ยบ่ทันได้เผยแพร่ <laughs> สูตรใหม่
อันนี้สูตรใหม่เหรอครับแม่
จ้า
เอาไม่ใช่สูตร5 ปีใช่ไหม
บ่แม่นบ่แม่นสูตร5 ปีนี่
โอ้อันนี้เพิ่งเปิดเผยเป็นครั้งแรก
จ้า
ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยนะครับพ่ออีไตนะครับวันนี้เรามาหาแม่เพชรนะครับผมงวดเมื่อกี้เนี่ย209นะครับเป็นเลขสูตรอันนั้นบนใช่ไหมครับคุณแม่
มันเป็นอันบนว่าหั่นน่ะ
รอบนี้จะเป็นล่างเหรอครับ
จ้า
ล่างนี่เคยบอกใครหรือยังแม่
บ่สูตรนี้แม่บ่ทันได้บอกไผ
มันเข้ามาบ่อยไหมครับแม่ครับ
บ่หลุดคือกันปีหนึ่งแต่มันเป็นเลขติด
เฮ้อ
มันเป็นเลขติดแต่ว่าอั่น บ่หลุดปีนี้ปีกายนี่ก็บ่หลุดจักเที่ย แต่ว่ามันเป็นเลขติดมันเข้าจับคู่มันก็เข้าอยู่แต่ว่ามัน เข้าจับคู่น่ะมันเป็นส่วนน้อย
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่มันสิเป็นอันนั้นมันสิเป็นเลขติด
อันนี้เป็นล่างหรือบนครับ
แต่ว่ามันก็เข้าอันนั้นอยู่ ล่างอันนี้ล่าง
อันนี้เป็นชุดล่างเหรอครับแม่
แม่นถ้าบนก็เข้าอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่มันสิเข้าล่างหลายกว่า
อืม ส่วนมากจะเข้าล่างใช่ไหมครับ
แม่นส่วนใหญ่สิเข้าล่าง
ครับ วันนี้จะเป็นชุดล่างนะครับ
จ้ะ
หลังจากที่ครั้งที่แล้วเป็นชุดบนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเอาเดี๋ยวให้แม่หาก่อนนะครับ ให้แม่หาสูตรก่อน
เดี๋ยวแม่เฮ็ดไป
เออหา เป็นละ
สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าตัวไหนครับแม่ครับ
สูตรนี่นะ
ครับ
เข้าหากับหกมันเข้าอันเลขมันเข้าอันนั้นมันเข้ามันอันแม่เฮ็ดส้นกันมันส้นหากับส้นหก
ครับ
มันเข้าหา มันเข้าล่างมันเข้าหาหนึ่ง
กี่งวดแล้วแม่ติดกันเนี่ยครับ
ห่วย มันเข้าคู่งวดหั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันหันอันนั้นมันทั้งเทียมก็เป็นตัวติดทั้งเทียมก็เข้านำกันบางนึงหันมันก็เป็นตัวติด
ครับ
มันมาแต่หาส่วนใหญ่แม่สิเฮ็ดเป็นเลขส้นแหม
โอ้ทำเป็นเลขชน
ส่วนใหญ่แม่สิเฮ็ดเป็นเลขส้น
แล้วมันมาด้วยกันไหมครับแม่เลขชนเนี่ยครับ
มาอยู่ทั้งเทียก็มาอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็สิอันนั้น
ให้แม่หาสูตรก่อนเนาะมันหลายสูตรบ้างเหรอครับแม่
แม่นอันนี้สูตรล่าง
โอ้ ชุดเดียวกับ5 ปีไม่หลุดหรือเปล่าครับแม่ครับ
อันชุดเดียวอันคนละอันแม่เอาชุดที่แม่เฮ็ด5 ปีบ่หลุดอันแต่ก่อนน่ะแม่เอามาส้นอันนี้
โอ้ครับผม
<coughs> มันออกอันนั้นเนาะ209ล่าง 51
209
2 2 8 8 2 5เดี๋ยว
ครับนะ ชมแบบสดๆเลยนะแม่เนาะ
แม่เพชรเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ล่างมัน
อันนี้เป็นล่างใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
แม่จับคู่ให้ด้วยนะครับผม
อันนี้ยังไม่จับคู่
เดี๋ยวนั่น
มี3มี5มี7มี8มี9สูตรนี่รุดบ่แม่
บ่หลุด
บ่รุดจักเที่ยบ่
บ่หลุดคือกัน
ไม่หลุดสักทีอ่ะ
บ่หลุด
คือเรียนมากมาก
ไม่หานั่น เฮ้ยเฮ้ยกลับมาลูกกลับมา
มานี่เร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว
ไปใส่ละเอียด
ไปแล้ว
มามาเอ็นมาอยู่ดอก หาเอ็น
มาอีมานี่มานี่เรามีไผอยู่
เลี้ยงหลานด้วยนะแม่เนาะ
จ้า
มาเร็วๆมาเร็วๆไปกลับกันเด้อบ๊ายบาย
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรล่างใช่ไหมครับคุณแม่
กลับกันนะ
แม่น
อ๋อที่ดูเอานะครับ
อันนี้มันอันนั้นมันสิส้นกันกับอัน
มาเร็วมาเร็ว
สูตรนี้
ทำให้เห็นสดๆเลยนะครับ
กลับกันนะ มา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  พ่อจะกลับแล้วพ่ออาร์ตจะกลับแล้วพ่ออาร์ตกลับกันเด้อ
บ่อยแต่เห็น
พ่ออาร์ตกลับกันเด้อไปกันบ๊ายบาย
หัว
คือทำให้เห็นเลย
ออกมาเร็วๆบ่ออกมาสิจับเลยนี่ ค่อยๆค่อยๆเออ อยากไปเที่ยวเลยเหรอ
ผิดบ่ สามมันเป็นสี่สี่บวกก็เป็นห้า เฮ็ดผิด อันนี้ผิด10บน10บนบ่มีเปลี่ยนไว้อันนี้ผิด
อันเก่าผิดเหรอครับอันนี้ถูกแล้วนะแม่เนาะ
แม่น เพราะว่ามันมีหกมันคือสิมี4บวก1
เป็นห้า
เป็น5
ของแม่เป็นสามอะครับผม
นี่เดี๋ยว
3บวก1อะของแม่
อันนี้มัน8 8อันนี้มันบวกสองโอนหน่วยมันบ่ได้เนาะ9บวก5มันก็เป็น3อันนี้ แม่เฮ็ดเป็น4
อ๋อแสดงว่าแม่บวกผิด
แม่บวกผิด เจ๊ แม่บวกผิดแสดงว่า
อ๋อ
นี่แล้ว
แม่บวกผิด
แสดงว่าในกระดาษเราถูกอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่นอันนี้ถูกอยู่
โอเคครับ อืม
ไปไหนแล้วไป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 
ถ้า
กลับดีกว่ากลับดีกว่าบ๊ายบาย
จับคู่มันหลายเด้ แม่เอาตัวส้น
เอาตัวชนแม่เลยก็ได้ครับผม
ตัวส้นมันคือ
มานี่มานี่
อันสูตรนี้มีหาเนี่ย
ครับ
หา ให้แม่จับแต่อันนี้เนาะ แม่จับให้แต่อันนี้ แต่ว่าสูตรหนึ่งแม่ส้นเก่าเด้แม่คิดว่าเก่าสิมา
ครับ
แต่มันเป็นล่างเลยเนี่ย
อืม
บ่เกี่ยวกับบน
อันนี้คือล่างใช่ไหมครับล่างอย่างเดียวเลยเนาะ
แม่น
กลับด้วยไหมครับแม่ครับ
บ่กลับเข้าตรงๆเลยเนี่ย
โอ้ล่าง
ส่วนใหญ่บ่ได้กลับ
ไม่ต้องกลับ
มีเท่านี้นี่ล่าง
อืมไหนขอหมุนมาดูหน่อยนะครับคุณแม่
บ่ต้องกลับแม่นบ่ค่ะแม่มันสิเข้าตรงๆเลยติสูตร
บ่ต้องกลับ เข้าตรงๆเลย
ล่างไม่ต้องกลับเข้าตรงๆนะครับผม แม่เพชรทำให้ดูแบบสดๆเลยเนาะ FC เนาะ
แต่ ธรรมดาเนี่ยมันสิเข้ากันเด้เนี่ยทั้งลางเที่ยมันก็สิเข้าตัวส้นทั้งเที่ยมันเข้าตัวกันแต่ว่าสมมุติที่แม่เฮ็ดไว้น่ะมันบ่เห็นบัดน่ะ
อืม ครับ
อีนี่ล่ะมันถือไปเล่นอีน้อยๆนี่ล่ะ
โอ้อันนี้คือล่างอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นบางหันมันเข้าตัวส้น
ครับ
มันสิเข้าตัวส้นอยู่อะแม่เฮ็ดปีนี้เนาะ
ครับ
มันสิเข้าตัวส้นอยู่14งวด
14งวดเลยแม่ชุดนี้เนี่ย
แม่นมันเข้าตัวส้นแล้วมันสิเข้าอัน บ่แม่นมันสิเข้าเฮาอันจับคู่ใส่กันน่ะ
ครับ
14งวดนอกนั้นมันบ่เข้าตัวส้นน่ะ10งวดเนาะเพราะว่ามันมี24งวดปีหนึ่งน่ะ
อืมแต่ว่ามันก็เข้าในนี้
เข้า
ทุกงวด
<coughs> เข้าคันสมมุติว่ามันบ่เข้าจับคู่มันก็เข้าตัวส้น
ครับ
ทั้งเที่ยมันเข้าตัวส้นแต่ว่ามันมีตัวส้นแต่ว่ามันก็เข้าจับคู่อยู่
อืมเป็นแนวทางนะครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ล่ะเนี่ยที่แม่เฮ็ด
อืม ครับผม อันนี้เป็นชุดล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
ก็คือว่าปีเนี้ยปีที่ผ่านมาปี67นี่ยังไม่หลุดเลย
แม่นบ่หลุด
โอ้อันนี้คือล่างนะครับทุกครั้งเราได้แต่บนเนาะ
อันนี้ล่าง
วิ่งตัวใดก็แม่ล่าง
อืม ล่างวิ่งตัวไหนครับ
ล่าง วิ่ง5กับ9แต่ว่า
เคยหลุดบ่เลขวิ่ง
แต่เก้าก็บ่หลุดเดะล่ะแต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะมันบ่มีหยังแน่นอนงวดนี้มันอาจสิหลุดก็ได้แต่ว่าบนนี่
ครับ
แม่เฮ็ดส้น4กับ2แต่ว่าแม่คิดว่า แม่มัก4แต่ว่า2น่าสิมากกว่าเพราะว่า2เขาเจ้าว่า4ดับ
ครับ
เจ้าว่าสี่ดับ
สี่ดับแล้วครับรอบนี้
เขาเจ้าว่า 4 ดับ
ก็คือในตารางนี้ใช่ไหมครับแม่ที่เลขล่างเนี่ยครับผม
จ้า
มีหกตัวนี่เนาะ
จ้าเขาก็จกเอาแต่ว่ามันติดกับสูตรนั่นแม่บัดนี้
อืม
มันมี 98แต่ว่าอยู่นี่บ่มี98แต่ว่าอันสูตรนี้มันมีได้นี่มี89นะถ้าสมมุติว่ามันออกไปล็อกนี้แต่อันนี้เนาะมันมี89แต่ว่าอัน
ครับผม
สูตรที่แม่อันเฮ็ดไว้ที่มันเข้าอัน5ปีบ่หลุดนะ
ครับ
ที่มันมี10ตัวนะมันมี89
โอ้ครับ
มี98มี 89
เนี่ยผมเตรียมไว้ให้แม่อยู่ครับผมจะให้แม่วงกลมให้หน่อยนะครับผมสำหรับ5ปีไม่หลุดชุดบนเนาะแม่เนาะ วันนี้มีทั้งบนทั้งล่างนะครับผมอ่ะแม่เน้นให้ลูกหน่อยครับว่าตัวไหนมัน
จ้า
สำหรับ FC ที่ทุนน้อยนะครับคุณแม่
ทุนหน่อยเด้
ครับผมอันนี้คือ5ปีไม่หลุดเนาะแม่เนาะบนอย่างเดียวเนาะ
มันเข้าล่างมา2งวดแล้วเด้
โอ้เขาล่างมา2งวดแล้ว
จ้ะ
แต่มันเป็นสูตรบนใช่ไหมครับแม่
แม่น
อืม
แต่ว่ามันเป็นสูตรบนแต่ว่างวดนี้แม่ย้านมันเข้าล่าง
คือ ครับ
คันรุดก็รุดลงล่างบ่
แม่นคันบ่หลุดมันก็เข้าเลขติดจั่งซี้แหมมันเข้าเลข
คือ
อืม
ติดแต่ว่าเก้านี่แม่คิดว่ามันสิมี
อันนี้บนล่างได้
แม่วงกลมให้หน่อยครับผม
เดี๋ยวเบิ่ง
อืมเน้นให้หน่อยครับผม
บ่แม่นของลูกบ่แม่นของลูกบ่แม่นของลูก
นี่พี่
เอาเดี๋ยวแม่เน้นให้นะครับวงกลมให้นะครับผมชุด5ปีไม่หลุดเนาะแม่เนาะ
ของอีหล่า ของอีหล่า
จ้า
ของอีหล่ามันนี่ของอีหล่า
ตอนแรก เดี๋ยวนั่นของลูกนั่นของลูก
แม่วงกลมเลยครับผม
แม่ก็บ่มั่นใจเดะเพราะว่า
อันนี้วงกลมตัวชอบเฉยๆนะแม่เนาะตัวมัก
เอาโตมากก็ได้
แม่น
แม่นะฮะ
ตัวมัก
ครับ
ถ้าสมมุติว่า4บ่หลุดเลยนี่
ครับ
แต่ว่ามันสิแต่ว่าแม่คิดว่ามันหลักสิบแม่มันสิเข้าอยู่แม่คิดว่าตัวนี้มันต้องได้กลับ <coughs> มันต้องเป็น48แม่คิดว่า
อืม ครับ อันนี้คือชุด5ปีไม่หลุดใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
อืมครับผม
ถ้านั่นก็จั่งซี้ล่ะแต่ว่าแม่ เพิ่นมั่นใจอันนี้นำอยู่นี่ตัวนี้ก็มั่นอยู่แต่ว่าแม่ก็คิดย้านมันออกซุมนี้นำ
ครับ
เพราะว่าซุมนี้แม่เฮ็ดใหม่สูตรใหม่เดะอันสูตรเนี่ย สูตรเนี่ยสูตรใหม่
ครับ
แต่ว่าแม่เฮ็ด ย้อนหลังมันก็เข้าอยู่ มันก็บ่หลุดคือกัน
อืม ครับ
แต่ว่าบัดนี้บ่เพิ่นว่าเลขอันนั้นนะบัดนี้เลขบนเลขบนน่ะแม่มั่นใจแม่เพิ่นมั่นใจ2บนเด้อเนี่ย แม่มั่นใจ2ถ้าสมมุติว่า4หลุดมันสิมา2นี่ล่ะอันนี้บนเนี่ย
แม่เขียนให้ด้วยครับผมอันไหนบนอันไหนล่างครับแม่
อันนี้บน
บนกลับด้วยไหมครับแม่
บ่เข้าตรงๆให้มันเข้า
ไม่ต้องกลับ
แม่น บ่ต้องกลับแต่ว่าเราก็
อืม
บ่มีหยังแน่นอนปานนั้นเนาะก็เผื่อก็ได้อยู่
ครับ ครับผม
กลับไว้แต่ว่าแม่คิดว่า ถ้า4บ่มา น่าสิเป็น2
มาได้เนาะ
จ้ะ
ครับ
เออมันสิมาบ่นี่ล่ะ
<laughs> ได้ตัวใดสิมา4ก็
ครับผมอันนี้ก็เป็นชุด ล่างนะครับผมชุดล่างชุดบนอีกสูตรหนึ่งของคุณแม่เนาะครับคือชุดนี้ไม่ต้องกลับนะครับ FC ครับ นี่นะครับผม ชุดล่าง กันบนนะครับไม่ต้องกลับนะครับสำหรับแม่เพชรชุดนี้คือปี67ยังไม่หลุดนะครับเนาะครับ ยังไงลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะครับผมเอาทีนี้เรามาดูชุด5ปีนะครับชุด5ปียังไม่หลุดนะฮะ ชุด5ปียังไม่หลุดนะครับผมแม่เน้นให้แล้ว คือ89กับ84นะครับวันนี้รวมให้เลยนะครับ FC ครับรวมให้เลย ชุดล่างกับชุดบนนะครับ ชุดนี้คือชุด5ปีไม่หลุดนะครับเป็นเลขติดนะฮะเลขติดคือมี8มี9มี0มี4มี5นะครับ มันอาจจะมาตัวหนึ่งหรืออาจจะมา 2 ตัว บางทีอาจจะมาคู่ก็ได้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ